สดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาเฉลยข้อสอบกพที่เพิ่งสอบไปสดๆร้อนๆในวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 เนาะซึ่ง ข้อสอบชุดนี้แหละก็จะเป็นแนวทางให้นักเรียนเห็นวิธีการออกข้อสอบของกพล่าสุดเนาะเพราะว่าอันนี้อัปเดตแล้ว 8 พฤษภาคมใช่ไหมครับ ดังนั้นใครจะสอบ 29 พฤษภาคม หรือจะสอบ e-exam paper ในรอบถัดไป นักเรียนก็จะได้แนวทางที่ถูกต้องในการเตรียมสอบนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนว่าสำนักงานกพออกข้อสอบอุปมาอุปไมยในรูปแบบของเขานะครับนักเรียนไม่ใช่แบบที่นักเรียนคิดขึ้นเอง หรือไม่ใช่แบบที่นักเรียนนึกเอาเองว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะจริงๆสำนักงานกพให้ตัวอย่างครับตย สำนักงานกพให้ตัวอย่างของข้อสอบ อุปมาอุปไมยไว้บนเว็บของเขาแล้ว บนเว็บไซต์ของสำนักงานกพได้ให้ตัวอย่างข้อสอบอุปมาอุปไมยไว้แล้ว ซึ่งครูเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และไม่ต้องห่วงครับครูเฉลยถูก เพราะว่าจริงๆครูก็เอามาเฉลยมาจากสำนักงานกพนั่นแหละ ครูต้องดูก่อนว่าเขาเฉลยคำตอบในแนวทางไหน แล้วครูถึงจะอธิบายถูกไหมครับ คือสำนักงานกพให้คำตอบมาเรียนแต่ไม่ได้ให้คำอธิบาย แต่ครูมีหน้าที่ให้คำอธิบายของเรียนว่าเพราะเหตุใดจึงตอบข้อนั้น ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมไปดูตัวอย่างข้อสอบเว็บไซต์ ในเรื่องอุปมาอุปไมยเนาะครูสอนไว้ EP ที่ 1 และก็ครูสอนไว้ EP ที่ 2 EP ที่ 1 เป็นของปตรีปโท EP ที่ 2 เป็นของปวชปวส นักเรียนมีหน้าที่ต้องดูทั้ง 2 EP เพราะว่ามันใช้เป็นแนวทางในการสอบอุปมาอุปไมยในวันสอบจริงได้ นักเรียนไม่ใช่ว่าเราหยิ่งเนาะเราสอบปตรีเราไม่ดูปวชปวสผิดครับปวชปวสก็เอามาออกปตรีก็มีครับเช่นการนักเรียนอยู่ปวชปวสก็จะคิดว่าปตรีปโทยากไม่จริงครับนักเรียนก็ฝึกทำทั้ง2อย่างเราจะได้ความรู้ครอบคลุมและได้เห็นโจทย์ของสำนักงานกพด้วยชัดเจนนะครับซึ่งครูเฉลยไปให้แล้วเนาะใคร ยังไม่เคยดูครูสอนอุปมาอุปไมยในตอนที่1และตอนที่2ครับมองไปที่ใต้คอมเมนต์เนาะ ครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับนักเรียน คอมเมนต์ที่เรียนขอบคุณครูมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแปะเนื้อหาไว้ให้นักเรียนคลิกลิงก์ก็เข้าไปเรียนได้เรียนให้ครบ EP 1 EP 2เนาะแล้วก็ดูข้อสอบชุดนี้ที่ครูเฉลยนักเรียนจะได้เห็นแนวทางซึ่งอุปมาอุปไมยครูเอามาไม่หมดหรอกเอามาจากการจำของคู่ข้อสอบถูกไหมครับแต่ว่าก็เอามาพอให้เรียนเห็นแนวทางว่าอุปมาอุปไมยมันออกแบบนี้นะเวลาการตอบเราต้องตอบในแนวทางของกพไม่ใช่ตอบคิดเองเออเองเคลียร์นะครับดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนข้อสอบสำนักงานกพ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบจริงหรือข้อสอบที่เขาให้ตัวอย่างจะมีลักษณะข้อสอบที่คล้ายๆกัน นักเรียนสามารถใช้เป็นโมเดลได้ ใครยังไม่เคยเรียนครูเฉลยไปแล้วเป็น EP 1 และ EP 2 อย่าลืมไปดูนะครับตามนี้เนาะแจ้งเตือนนิดนึงมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับแปะข้อสอบไว้ให้ ข้อสอบจากสำนักงานกพและเฉลยจากครูนะครับ มาดูข้อสอบจริงกันในวันที่8พฤษภาคมข้อสอบออกแบบเนี้ย หลายๆคนก็คิดลึกไปไกลข้อนี้กลายเป็นดราม่าว่ายากอย่างนั้นยากอย่างนี้ใช่ไหมครับจริงๆข้อสอบค่อนข้างตรงตัวนะครับเนี่ย ข้าวต้มมัดเนี่ยมันเป็นลักษณะทางกายภาพจริงๆ บนเว็บไซต์ของสำนักงานกพก็เคยออกข้อสอบลักษณะนี้มาแล้วเช่นกรอบรูปกรอบน้ำตาลกับอัลบั้มนะครับใครยังไม่เคยดูลองไปดูนะครับเหมือนข้อนี้เลยข้าวต้มมัดลักษณะทางกายภาพเป็นไงครับเนี่ยข้าวต้มมัด เวลาเขามัดข้าวต้มใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบครูวาดข้าวต้มสักอันหนึ่ง วาดง่ายๆแล้วกันนะเนี่ย เวลาเรียนซื้อข้าวต้มมัดใช่ป่ะสักกลีบหนึ่งมันจะเป็นแผ่นใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะเจอรอยมัด ของมันครับตรงนี้ รอยมัด พอรอยมัดตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ข้าวต้มมันคอดเข้ามาใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะครูวาดนี้นะ มันจะทำให้ข้าวต้มคอดเข้ามาลักษณะทางกายภาพ คอดเข้ามามันก็จะเป็นมัดใช่ป่ะ แล้ว ใช้สีต่างบ้าง พอเขามัดมันจะทำให้ข้าวต้มคอดเข้ามาแล้วก็ข้าวต้มคอดเข้ามาครูวาดให้รูปให้ดูเล่นๆใช่ป่ะลองดูครูระบายสีนะข้าวต้มมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ ดูสีม่วงครูเนาะ สีอื่นไม่เกี่ยวเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวมาสนุกร่วมกันครับเนี่ยครูพยายามอธิบายให้ละเอียดเนาะเห็นสีดำไหมครับข้าวต้มมัดก็จะหน้าตาแบบนี้ ลักษณะทางกายภาพของข้าวต้มมัดอย่างต่ำเขามัด2ข้อก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับเห็นภาพเนาะส่วนข้าวหลามครับเนี่ยข้าวหลามมันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เวลาแกะออกมาทุบไม้ไผ่ออกมาจะเหลือกระบอกข้าวหลามใช่ไหมครับ นั่นเองเคยกินข้าวหลามเนาะนึกออกเนาะ ข้าวหลามจริงๆมันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่แต่พอทุบข้าวหลามปัก เห็นไหมครับเนี่ย ทุบข้าวหลามปุ๊บ นักเรียนจะแกะข้าวหลามออกมา ข้าวหลามมันจะเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยครับ ไม่มีรอยมัดเลยเนาะข้าวหลามจะเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย ชัดเจนไหมครับไม่มีรอยมัดเลย จินตนาการนะนักเรียนปอกเอาอะไรออกเอาใบตองออก นักเรียนจะได้ข้างในเป็นรูปข้าวต้มมัดข้างในใช่ไหมครับเป็นโค้งๆใช่ไหมจากการมัดของตอกตอกก็คือเป็นไม้ไผ่ครับที่เขาสานเอาไว้มัดอะประมาณนั้น แล้วถ้านักเรียนแกะข้าวหลามออกมาก็จะเป็นกระบอกกลมๆแบบนี้ใช่ไหม เคลียร์เนาะเนี่ยจินตนาการถึงไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกหน้าตาเป็นไงครับไส้กรอกก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เป็นก้อนใช่ไหมลักษณะเป็นก้อนๆอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเขาขายไส้กรอกอ่ะก่อนที่เขาตัดอ่ะเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆคล้ายๆมัดๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมหน้าตาเป็นอย่างนี้ป่ะ จริงนะ ไปดูได้ที่มันเป็นกลมๆใช่ไหมครับลักษณะคล้ายๆกันคล้ายๆข้าวต้มมัดเลยแล้วก็กุนเชียงกุนเชียงมันจะไม่มัดถูกไหมมันแค่มัดหัวมัดท้ายกุนเชียงก็จะเป็นยาวๆเหมือนกัน อันนี้เคยเห็นกุนเชียงอยู่แล้ว เห็นปะ ดังนั้นลักษณะของข้าวต้มมัดอะครับมันเป็นลักษณะที่มันเป็นมัดครับ มันเป็นมัดๆใช่ปะ ไส้กรอกก็เป็นมัดๆเหมือนกัน เคลียร์ไหมครับแล้วถ้าเป็นข้าวหลามล่ะข้าวหลามมันเป็นท่อนยาว ถ้าเราไม่ตัดมันจะเป็นท่อนยาวๆกุนเชียงก็เหมือนกันมันก็เป็นท่อนยาวถ้าเราไม่ตัดมันจะเป็นท่อนยาวถูกไหมอ่ะ ถูก ดังนั้นลักษณะทางกายภาพครับมองด้วยตา เราจะรู้ทันทีว่า ข้าวต้มมัดมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับไส้กรอกถูกปะ ข้าวต้มมัดจะลักษณะเหมือนไส้กรอกครับ ก็คือมัด ส่วนข้าวหลามอะครับเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกับกุนเชียงที่เป็นท่อน พูดง่ายๆคือ เขาจัดระหว่างการมัดกับการที่เป็นท่อนยาวใช่ปะผมพูดถูกนะเรียนคำตอบของข้อนี้ก็ตอบไส้กรอกกุนเชียงครับ อยู่แล้วครับเรียนเป็นลักษณะทางกายภาพเห็นไหมครับลักษณะการตอบของกพมาดูข้ออื่นทำไมไม่ใช่ครูตอบได้ครับ อ่ะกระบอกไม้ไผ่เอาไว้ใส่ข้าวหลามอาจจะถูก ภาชนะเอาไว้ใส่ข้าวหลาม ครูจะ ฆ่าทุกจุดที่มันผิดให้ดูเลยนะครับถูกอันนี้ถูก เชือกครับเชือกไม่เกี่ยวครับ ถ้ากระบอกไม้ไผ่เป็นภาชนะของข้าวหลามถูกปะ อันนี้ก็ต้องใบตองครับใบตอง เพราะว่าข้าวต้มมัดอยู่ในใบตองถูกปะข้าวต้มมัดอยู่ในใบตองข้าวหลามอยู่ในไม้ไผ่ ถึงจะแบบนี้ถึงจะถูกถูกไหมครับชัดเจนนะ ข้อนี้ข้อ3ไม่เกี่ยวเลยเนาะ เห็นภาพใช่ไหมครับเนี่ย มันมีคลุมเครือระหว่างไม่1กับ2หลายๆคนตอบใช่ไหม2มันไม่ใช่อยู่แล้วอย่างที่ครูบอกครับดังนั้นข้อที่เป็นไปได้มากที่สุดและแน่นอนครับมีโอกาสถูกครูบอกเลย 99% แบบไม่หักมุมอะยังไงก็ตอบ1อยู่แล้วครับ แกะใบตองออกมาเป็นข้าวต้มมัดลักษณะมัดๆดูไส้กรอกก็เป็นมัดๆไส้กรอกมันเป็นมัดนะเนี่ยเวลาขายก็ขายเป็นมัดนะ มันจะมีมัดยาวมัดกลมสั้นมัดกลมยาวได้หมดนักเรียนเคยเห็นครับไส้กรอกเป็นมัดตลอด ส่วนข้าวหลามใช่ไหมครับข้าวหลามเป็นยาวๆท่อนๆยาวๆส่วนกุนเชียงก็เป็นท่อนยาวเหมือนกันไป search Google ได้ครับลักษณะทางกายภาพเหมือนกันเลยดังนั้นอุปมาอุปไมยก็คือการเปรียบเทียบใช่ไหมครับถ้าเปรียบข้าวต้มมัดมันก็เหมือนกับไส้กรอกนี่แหละครับถ้าเปรียบข้าวหลามมันก็คล้ายๆกุนเชียงครับ ทันไหมครับเนี่ย ข้อสอบมันออกแบบนี้นะดังนั้นนักเรียนไปคิดลึกเกินคิดไปในทางที่คนละแนวทางกับเขาก็ผิดครับชัดเจนไหมครับข้อนี้ครูเฉลยแล้วเนาะ หลายๆคนไปตอบข้อ2ครูเฉลยให้ดูว่าทำไมผิดถ้าข้อ2จะหมายถึงภาชนะในการบรรจุกระบอกไม้ไผ่บรรจุข้าวหลามต้องใบตองที่บรรจุข้าวต้มมัดไม่ใช่เชือก ผิดอยู่แล้วครับดังนั้นคำตอบต้องเหลือ1ส่วนข้ออื่นเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ ต่อไปข้อ2ครับวัดเราเข้าวัดใช่ไหมครับเนี่ยวัดให้ความสงบ ให้ความสงบ ให้ความสงบให้ความรู้สึกครับ ให้ความรู้สึกแต่ความรู้สึกเนี้ยสังเกตครับมันเป็นความรู้สึกจากข้างใน นักเรียนไปวัดวัดไม่ได้สงบนะครับ วัดมีพลุกพล่านมีชาวบ้านไปทำบุญเยอะแยะมีคนไป ถูกป่ะ ครูอธิบายชัดเจนไหมครับเนี่ยวัดอะเวลานักเรียนไปวัดมันไม่ได้รู้สึกสงบนะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยตาวัดไม่สงบเลยครับเพราะว่าวัดทุกวันนี้มีคนเข้าไปทำบุญมากมายถูกไหมครับมีคนไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานศพ ได้หมด ดังนั้นคนที่อยู่ที่วัดจะเยอะและพลุกพล่านครับนะแต่ในความรู้สึกข้างในใจครับข้างในจิตใจของนักเรียนนะครับนักเรียนมีความรู้สึกว่าถ้าเราเข้าวัดอะข้างในใจอะแม้วัดคนมันจะเยอะแต่เราจะรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูกเรารู้สึกร่มเย็นอะไรเงี้ยครับคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือคำสอนของศาสนาต่างๆนะครับ หรือการท่องมนต์หรือการได้สักการะแม้อาจจะเป็นสายมูไปบ้างใช่ไหมครับแต่ว่า สายบูชาใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ไม่ผิดถูกไหมครับมันทำให้เรารู้สึกสงบในจิตใจทำให้เรารู้สึกว่า มีสติอะไรเงี้ยครับดังนั้นความรู้สึกข้างในครับถ้าเราไปวัดเราจะรู้สึกว่ามันสงบนะเห็นภาพใช่ไหมครับ ดังนั้น ถ้านักเรียนไปห้างสรรพสินค้า นักเรียนไปห้างสรรพสินค้าเรามองด้วยตาก็พลุกพล่านเราไปวัดเรามองด้วยตาก็พลุกพล่านแต่ความรู้สึกข้างในจิตใจเราในวัดเราจะรู้สึกสงบถูกไหมแต่ในห้างสรรพสินค้านักเรียนจะรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกพลุกพล่านนั่นเองครับ ในห้างสรรพสินค้า ตาเรามองพลุกพล่านใจเราก็รู้สึกพลุกพล่านรู้สึกตื่นเต้นแต่วัดอะแม้วัดจะดูพลุกพล่านคนเยอะ แต่จิตใจข้างในเราดูสงบครูพูดอย่างนี้เข้าใจไหมครับดังนั้นวัดอะ ความรู้สึกข้างในอะมันจะรู้สึกสงบส่วนห้างสรรพสินค้าความรู้สึกข้างในเราจะรู้สึกว่ามันพลุกพล่าน ตอบถูกอยู่แล้วครับข้อนี้การันตีการถูกต้องทำไมไม่ตอบเย็นครับครูตอบได้ครับเย็นมันไม่ใช่ความรู้สึกข้างใน เย็นมันเป็นความรู้สึกภายนอกครับเป็นความรู้สึกของสิ่งแวดล้อมและอย่างหนึ่งเย็นก็ตอบไม่ได้ ไม่ว่านักเรียนจะไปวัดไม่ว่านักเรียนจะไปห้างสรรพสินค้ามันก็รู้สึกเย็นทั้งนั้นแหละ ถูกไหมวัดสมัยนี้ติดแอร์นะครับ <laughs> มีวัดหลายๆวัดติดแอร์นะครับนักเรียนเข้าไปในศาลาประเรียนหรือนักเรียนไปทำบุญนะครับหลายๆครั้งติดแอร์นะครับ ดังนั้นไม่ว่านักเรียนจะไปวัดหรือห้างสรรพสินค้ามันก็ติดแอร์ได้ทั้งนั้นแหละดังนั้นก็เย็นเหมือนกันทั้งคู่ ห้างสรรพสินค้าบางที่ก็ติดแอร์เฉพาะ ใน store เขาแต่ข้างนอกก็ไม่ติดก็มีครับมันแล้วแต่ดังนั้นความเย็นไม่ใช่ครับถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบอยู่แล้วครับว่าพลุกพล่านส่วนมั่วสุมไม่เกี่ยวเนาะจะไปที่ไหนมันก็มั่วสุมได้ทั้งนั้นสมมุติอะครับ ไม่จำเป็นต้องห้างสรรพสินค้าในผับก็มั่วสุมได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนบันเทิงก็ไม่เกี่ยวเลยเนาะ ใช่ไหมครับ บันเทิงก็เป็นความรู้สึกข้างนอกเหมือนกันเราไปห้างสรรพสินค้ามันมีเสียงเพลงเสียงอะไรมันก็ภายนอกเหมือนกันถูกไหมครับแต่ความรู้สึกข้างในของจิตใจเราอะเรารู้สึกว่าวัดอะมันเป็นตัวแทนนะครับเนี่ยวัดเป็นตัวแทนของความสงบ ห้างสรรพสินค้ามันก็เป็นตัวแทนของความพลุกพล่านอะไรเงี้ยครับคนเยอะขวักไขว่ถูกไหมครับ แล้วก็ต่างคนต่างซื้อของอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเห็นภาพเนาะนี่คือลักษณะการตอบของสำนักงานกพ.เห็นไหมครับ เห็นภาพเนาะเนี่ย วัดรู้สึกสงบห้างสรรพสินค้ารู้สึกพลุกพล่าน เลยจริงๆก็คือวุ่นวายนั่นเองใช่ไหมครับแต่ว่าวุ่นวายไม่มีให้กาก็รู้สึกว่าพลุกพล่านวุ่นวาย ครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนไหมครับเนี่ยครับ นักเรียนดูครับข้อนี้เห็นปะใช้ลักษณะที่เป็นกายภาพอะไรเงี้ยครับเหมือนกัน เห็นไหมส่วนข้อนี้ใช้ในลักษณะที่ ความรู้สึกวัดจะรู้สึกสงบนะห้างสรรพสินค้ารู้สึกวุ่นวายเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะนักเรียนเห็นไหมวิธีการตอบย้อนข้อนี้ที ข้อนี้ใช้วิธีการตอบว่า มัดมันประเภทเดียวกับมัดของข้าวต้มกับมัดของไส้กรอกแล้วท่อนยาวมันเป็น ลักษณะของข้าวหลามแล้วก็ท่อนยาวก็เป็นลักษณะของ กุนเชียงด้วยดังนั้นด้านหน้าเป็นมัดด้านหลังเป็นท่อนครับเห็นภาพปะ ส่วนอันนี้ ความสัมพันธ์ของมันคือความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่กับความรู้สึกถูกปะ สถานที่ กับความรู้สึก ครูสอนนี้ชัดเจนเนาะ เราเห็นภาพมากขึ้นไหมครับวิธีการตอบมาใหม่ มันไม่ได้ตายตัวอย่างที่นักเรียนคิดมาว่าด้านหน้าจะต้องเป็นด้านหน้าด้านหลังจะต้องเป็นด้านหลังมันไม่เกี่ยวไงนักเรียนต้องเคยทำว่าแนวสำนักงานกพ.มันออกแบบไหนดังนั้นลักษณะการตอบถ้าเราตอบเป็นในทางของเขามันก็มีโอกาสถูกไหม อาจจะไม่ 100% เพราะว่ามันก็ต้องรอกรรมการตัดสินแต่ว่าครูกล้าพูดเลยว่า 99.99 ครับก็ต้องตอบแบบนี้แหละ ดังนั้นใครยังไม่เคยดูครูสอน EP 1 EP 2 นะครับไปดูมีความหมายและเป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนแน่นอนครับ โอเคนะครับเห็นปะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่และความรู้สึกครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นลักษณะของกายภาพด้านหน้าเหมือนด้านหน้าด้านหลังเหมือนด้านหลังถูกปะ สองข้อแล้วเนาะ ต่อไปครับสติสัมปชัญญะแบบนี้ ข้อสอบสำนักงานกพ.เคยให้ตัวอย่างไว้ในเว็บไซต์เหมือนกันไม่เชื่อลองไปดูครับมันเป็นความหมายที่เป็นในลักษณะเดียวกัน และเขียนแยกกันได้สติใช่ไหมครับเนี่ย สติ ก็คือนั่นแหละครับตรงตัวสติสัมปชัญญะก็มีความหมายไปในแนวทางเดียวกับสติพูดง่ายๆคือมันไปในทางเดียวกันเป็นความหมายที่ดีแล้วกันนะ สติก็คือการระลึกการนั่นแหละครับมีสติอยู่ตลอดเวลาสัมปชัญญะก็สติเหมือนกัน แล้วเวลานักเรียนใช้สติกับสัมปชัญญะ อาจจะใช้สติสัมปชัญญะพร้อมกันมันก็ให้ความหมายเดียวกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเห็นภาพใช่ไหมครับ สติคำเดียวก็เข้าใจว่าสติสัมปชัญญะคำเดียวก็เข้าใจว่ามันก็คือสติเหมือนกัน แล้วอสติสัมปชัญญะมารวมกันมันก็หมายถึงมีสติเหมือนกันดังนั้นไม่ว่าจะแยกคำหรือจะคำเดียวมันให้ความหมายไปในทางเดียวกันครูพูดงี้เข้าใจเนาะ ต่อมานักเรียนบอกครูกาอะไรดีสนุกสนานครับ อันนี้ผิดอยู่แล้ว เวลาเขาเขียนสนุกกับสนานมันไม่มีทางเขียนคำเดียวได้ยกตัวอย่างเช่นสนุกนักเรียนเขียนคำเดียวได้ มีความหมายว่าสนุกนั่นแหละ ได้ แต่สนานมันไม่มีความหมายนี้นะนักเรียนไม่มีทางเขียนคำว่าสนานคำเดียวได้ ถูกปะ เพราะเวลาเขียนนักเรียนจะเขียนคำว่าสนุกสนานถ้านักเรียนจะใช้คำว่าสนานนะนักเรียนต้องมีสนุกด้วยถึงสนานจะมีความหมายสนุกสนานสนุกคำเดียวมีความหมายใช่แต่สนานคำเดียวไม่มีความหมาย แต่ถ้าเรียนใช้สนุกสนานอันนี้มีความหมายถูกปะ แต่สติสัมปชัญญะมันมีความหมายแยกกันได้เลยนะครับสติพูดสติอย่างเดียวก็เข้าใจว่าสติสัมปชัญญะพูดอย่างเดียวก็เข้าใจว่าสัมปชัญญะเพราะสติสัมปชัญญะมันมีความหมายแยกกันและมันมีความหมายเหมือนกันไปในทางเดียวกันถูกปะส่วนสนุกแปลว่าสนุกใช่ แต่สนานคำเดียวมันไม่มีนักเรียนต้องใช้สนุกสนานเวลานักเรียนจะใช้คำว่าสนานต้องมีสนุกด้วยถูกปะ ดังนั้นมันไม่ได้มีความหมายแยกกันชัดเจนถูกไหมครับมันคือสนุกสนานครับ มันเลยใช้ไม่ได้เพราะสนานใช้เดี่ยวๆไม่ได้ สติใช้เดี่ยวๆได้ครับสติ search Google ได้เลยครับสัมปชัญญะก็ใช้เดี่ยวๆได้ ครับ มีความหมายในตัวเองสนุกใช้เดี่ยวๆได้แต่สนานใช้เดี่ยวๆไม่ได้สนานต้องใช้สนุกสนาน ดังนั้นข้อนี้เขาหลอก ผมพูดชัดเจนปะมันไม่ได้ความหมายไปในทางเดียวกัน ต่อมาครับเอาอีกครับสมัครครับ อันนี้ยิ่งแยกไม่ได้เลยสมานเนี่ยครับ ไม่มีการใช้แยกสมัครคำเดียวสมมตินักเรียน ใช้คำว่าสมัครคำเดียวมันหมายถึงการสมัครงานสมัครเรียนนะ นั่นคือสมัคร ถูกปะ แล้วนักเรียนจะใช้สมานคำเดียวไม่ได้นะสมานคำเดียวไม่มีความหมายนักเรียนต้องใช้สมัครสมาน ซึ่งสมัครสมานเปลี่ยนคำไปเลยมันเป็นความหมายอีกคำหนึ่งเลยแปลว่าสามัคคีปะ สมัครสมานสามัคคีปะแบบนี้เนาะ ดังนั้นสมานคำเดียวก็ไม่มีความหมายดูแค่นี้ก็รู้แล้วนักเรียน เห็นภาพไหมครับ ใช้เดียวๆก็ไม่ได้เนี่ยสนานเนี่ยไม่มีใครใช้สนานเดียวๆหรอกเนี่ย สมานคำเดียวเนี่ยก็ไม่มี สมัครกับสมานเนี่ยมันไปคนละทางเลยไม่ได้มีความหมายเหมือนกันถูกไหม เห็นภาพใช่ไหมครับโศกเศร้าเสียใจชัดเจนครับนักเรียนใช้คำว่าโศกเศร้าก็ได้เป็นความหมายที่เฟลโศกเศร้าคำเดียวมีความหมาย นักเรียนใช้เสียใจก็ได้เสียใจคำเดียวมีความหมายชัดเจนแยกจากกันชัดเจนเห็นภาพใช่ไหมครับโศกเศร้าก็แปลว่าเสียใจเสียใจก็แปลว่าโศกเศร้าแยกจากกันได้และเป็นความหมายอิสระต่อกันและเป็นความหมายในทิศทางเดียวกันคือความหมายที่แย่ ส่วนอันบนเป็นความหมายที่ดีถูกปะแต่ก็เป็นไปในทางเดียวกันถูกไหม ต่อไปวิตก วิตกแปลว่ากังวลวิจารณ์แปลว่าบ่นเอาง่ายๆอันนี้คนละทางเลย วิตกครูเขียนเล่นๆนะเนี่ยกังวลถูกปะ ไม่เขียนก็ได้เดี๋ยวช้าวิตกแปลว่ากังวลวิจารณ์แปลว่าบ่นไปคนละทางครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คืออะไร คือโศกเศร้าเสียใจครับ เพราะว่าสติสัมปชัญญะสติคำเดียวมีความหมายว่าสติสัมปชัญญะคำเดียวก็มีความหมายว่าสติเหมือนกันแยกจากกันได้และทั้งคู่มีความหมายไปในทางเดียวกันคือความหมายในทางสติถูกปะ วิทย์ โศกเศร้า แปลว่าเสียใจถูกป่ะเสียใจก็แปลว่าโศกเศร้ามีความหมายไปในทางเดียวกัน เห็นภาพใช่ไหมครับแยกจากกันได้ด้วยไม่จำเป็นต้องใช้พร้อมกันดังนั้นชัดเจนครับด้านหน้าเป็นความหมายที่ไปในทางเดียวกันด้านหลังก็เป็นความหมายที่ไปในทางเดียวกันต่อให้มันไปในทางดีกับทางแย่มันก็ถือว่าเป็นความหมายในทางเดียวกัน อุปมาอุปไมยในลักษณะที่เป็นทางเดียวกัน ดูหัวลูกศรครับ สติคือดีสัมปชัญญะก็คือดีเหมือนกัน โศกเศร้าไม่ดีเสียใจก็ไม่ดีก็ไปในทางเดียวกันเหมือนกันเห็นภาพไหมครับความหมายไปในทางเดียวกัน เห็นภาพไหม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าครูสอน EP 1 EP 2นักเรียนจะได้เห็นแนวทางการตอบที่ถูกต้อง อย่าคิดไปเองว่ามันจะต้องตอบแบบนั้นแบบนี้นักเรียนตั้งธงในใจอยู่แล้วว่ามันจะประมาณนี้เพราะเราเคยเห็นข้อสอบเคยเห็นตัวอย่างและนักเรียนจะมีโอกาสถูกผมพูดงี้ชัดเจนนะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นที่ดราม่าทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยนักเรียนเอาเฉลยแบบหลักวิชาการก่อนนะนักเรียนเอาแบบหลักวิชาการก่อนเดี๋ยวนักเรียนบอกโอ้ครูมันยากกพแกล้งเราแน่ๆเลยเดี๋ยวครูจะเฉลยแบบหลักวิชาการก่อนนะที่นักเรียนคิดว่าแกล้งใช่ไหมครับเอาหลักวิชาการก่อนวิทยาศาสตร์ โควิดเกิดจากเชื้อไวรัสใช่ปะยังไม่ต้องคิดอะไร วัณโรคเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย โรคเท้าช้างเกิดจากอะไรครับเกิดจากพยาธิครับพยาธิชนิดหนึ่งถูกไหมครับ หนอนพยาธินะครับต่อไป อหิวาตกโรค เป็นแบคทีเรียครับ ถูกปะต่อไปครับ ชิคุนคุนย่า ไวรัสครับ ชัดเจนปะโควิดเกิดจากเชื้อไวรัสไวรัสอยู่ด้านหน้าชิคุนกุนย่า เป็นไวรัสเหมือนกัน ดังนั้นกายังไม่ต้องคิดอะไร เอาความรู้ก่อนอันนี้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์วัณโรคเป็นแบคทีเรีย เกิดในปอดใช่ไหม โรคเท้าช้างเกิดจากพยาธิปรสิตครับ ชิคุนกุนย่าเกิดจากเชื้อไวรัสอหิวาตกโรคเป็นแบคทีเรียครับไวรัสคู่กับไวรัสใช่หรือไม่มันมีข้อเดียว อันนี้เขาแช่จะช่วยเราด้วยซ้ำครับ ถูกปะ ต่อมานักเรียนก็สมมตินักเรียนก็เกิดดราม่าว่าเฮ้ยข้อนี้ใครจะไปรู้หนูไม่ได้เรียนจบวิทยาศาสตร์มาหนูลืมวิทยาศาสตร์ไปแล้วใครจะไปรู้ว่าวัณโรคเป็นแบคทีเรียใครจะไปรู้ว่าโรคเท้าช้างเป็นพยาธิใครจะไปรู้ชิคุนกุนย่าเป็นไวรัสใครจะไปรู้ว่าอหิวาตกโรคแบคทีเรียหนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้เรียนจบวิทย์มาถูกครูไม่เถียงนักเรียนครับอันนี้ดราม่าได้ ใช่ว่าจะรู้ถ้ารู้ว่ามันง่ายใช่ปะมันมีไวรัสคู่กับไวรัสกาได้เลยใช่ปะแต่ถ้าไม่รู้ว่าครูทำไงไม่รู้มันก็บอกในตัวเองอยู่แล้วเนี่ย วัณโรคเนี่ย เรารู้จักวัณโรคดีอยู่แล้วไอไม่หยุดใช่ปะ มันเกี่ยวกับหมัดไหมล่ะ ไวรัสติดจากคนสู่คนปะ คนสามารถติดสู่คนได้ ส่วนวัณโรคก็เป็นคนเหมือนกันครับคนสู่คนนักเรียนสมมติครูเป็นวัณโรคครูไอใส่คนอื่นคนอื่นที่อยู่ข้างๆครูเป็นวัณโรคได้แต่ทุกวันนี้วัณโรคไม่น่ากลัวครับกินยา6 เดือนก็จะหายโอเคไหมครับประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ดีหรอกที่เราไปติดคนอื่นถูกปะ มันไม่ได้ติดจากหมัดหมัดนักเรียนรู้จักแล้วเห็บหมัด ดูดเลือดถูกไหมไม่เกี่ยวถูกไหม เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมครับดังนั้นนักเรียนตัดช้อยครับเป็นหมัดไม่ได้อยู่แล้วครับวัณโรคเนี่ยวัณโรคเกิดกับคนน่ะ คนเป็นพาหะสู่คนนะครับเอาง่ายๆไม่เกี่ยวถูกปะ โรคเท้าช้างเป็นพยาธิจำเป็นต้องไปอยู่ในเห็บปะเห็บพวกนี้มันเป็นแบบเห็บเหาอะไรอย่างงี้เนาะไม่เกี่ยวนะมันดูดเลือดเฉยๆนะเนี่ยเห็บอะ ถูกปะ ไม่เกี่ยวเลยเนาะ ถูกไหมครับโรคเท้าช้างไม่ได้ติดต่อเนาะเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่ติดต่อหรือไหมมันเกิดจากพยาธิอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าคิดง่ายๆครับ ส่วนอหิวาตกโรคอหิวาตกโรคใช่ไหมไม่เกี่ยวกับแมงสาบเลยเนาะ มันติดต่อทางอาหารปะ สมัยก่อน ขับถ่ายลงน้ำดื่มน้ำกันอะไรเงี้ยครับติดต่อร่วมกัน พอคนรู้ได้ว่ามันเกิดจากน้ำที่สกปรกเกิดจากอาหารที่สกปรกคนก็ทำอาหารให้สุกอหิวาตกโรคก็ไม่เกิดอีกแล้วถูกปะ ใช่ไหม ติดต่อทางอาหารทางการกินทางการขับถ่าย ลงแม่น้ำ การที่เราถูกของไม่สะอาดอะไรเงี้ยเนาะอหิวาตกโรคแล้วก็ลงอาหารเรากินก็เลยท้องเสียท้องร่วงครับเนี่ยครับตัดช้อยหมดแล้วอ่ะ ถูกป่ะวัณโรคมันไม่เกี่ยวกับหมัดอยู่แล้วเท้าช้างมันก็ไม่เกี่ยวกับเห็บอยู่แล้ว อหิวาตกโรคก็ไม่เกี่ยวกับแมลงสาบอยู่แล้วอ่ะครับ โควิดเกี่ยวกับคนอ่ะใช่ แล้วก็ไม่เหลือช้อยอะไรให้กาแล้วเราตัดช้อยหมดก็ชิกุนกุนย่าก็เกี่ยวกับอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันต้องกาข้อนี้เพราะไม่รู้จะกาอะไรแล้วใช่ปะหมัดมันไม่เกี่ยวกับวัณโรคเห็บก็ไม่เกี่ยวกับเท้าช้าง ถูกปะโควิดเกี่ยวกับคนใช่แมงสาบแมลงสาบก็ไม่เกี่ยวกับอหิวาตกโรคครูอธิบายชัดเจนเนาะตัดทิ้งให้หมดเหลือข้อ3ยังไงก็ต้อง ฟิกคำตอบต่อข้อ3อยู่แล้วเพราะมันไม่รู้จะกาอะไรต่อให้เราไม่รู้เลยก็กาข้อ3อยู่ดีอ่ะถูกไหมครับ เห็นภาพนะครูสอนชัดเจนเนาะหมัดไม่เกี่ยวเห็บไม่เกี่ยวแมลงสาบไม่เกี่ยวครับก็ตัดทิ้งก็ต้องกาข้อ3ชัดเจนเนาะมาดูครูอธิบายให้ความรู้นิดนึงครับเนี่ย โควิดมันเป็นเชื้อไวรัสมันติดต่อทางคนสู่คน ชิกุนกุนย่ามันเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันแต่เวลามันจะติดต่อมันจะใช้ยุงเป็นพาหะยุงไปกัดคนนั้นยุงไปกัดคนนี้ก็ติดต่อกันไป คล้ายๆไข้เลือดออกใช่ไหมครับเหมือนกัน เห็นชัดเจนใช่ไหมครับเนี่ยเคลียร์นะครับ ดังนั้นเหตุผลของการตอบก็คือโควิดเป็นไวรัสชิกุนกุนย่าเป็นไวรัสข้ออื่นไม่ใช่ไวรัสยังไงข้อนี้การันตี3 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับจริงๆข้อนี้เหมือนกพ.เอาไว้ให้คะแนนนักเรียนด้วยนะครับ ได้เนาะต่อไปสุดท้ายครับนักเรียนจำโจทย์กันมาไม่ครบครับแต่ก็ประมาณนี้นะนักเรียนจะเห็นภาพ กระทะทำความสะอาดโดยการล้าง ถูกปะทำความสะอาดโดยการล้างดังนั้นแหวนก็ทำความสะอาดโดยการขัดขัดหัวเข็มขัดขัดแหวนถูกไหมก็กาข้อนี้ครับไม่มีอะไรเลยเนาะตรงตัวนักเรียนดูทิศทาง ส่วนกางเกงซักมันผิด มันไปอย่างนี้ใช่ปะถ้าให้ถูกต้อง ซัก ถ้าให้ถูกต้องอะไรครับอันนี้ผิดเนาะไปคนละทาง ถ้าให้ถูกคือกางเกงเราสามารถซักกางเกงได้แบบนี้จะถูก แต่ถ้าทำแบบนี้จะมีถูกหลายข้อเขาก็เลยทำมาอย่างเดียวดูทิศทาง กระทะล้างเอา แหวนขัดเอา เข็มขัดขัดเอา ถูกปะ ส่วน กางเกงซักใช่ แต่มันทิศคนละทิศ ก็เลยกาแบบนี้ อุปมาอุปไมยเราพยายามเลือกเหมือนกับโจทย์มากที่สุดครับ ช้อยไหนก็ช้อยนั้น โอเคไหมครับ เห็นภาพเนาะครูเฉลยประมาณ 5 ข้อครับ น่าจะเป็นแนวทางให้นักเรียน ได้รู้วิธีการตอบที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นใครยังไม่ดูครูสอนอุปมาอุปไมยจากเว็บไซต์สำนักงานกพ E1 EP 1 และก็ EP 2 มองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ครูแปะไว้ให้ และใครจะสอบกพ e-exam กับ paper มันต่างกันยังไง ควรเลือกอันไหนถึงจะเหมาะกับเรา ครูก็แปะไว้ให้ มองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ มีคลิปติวเพิ่มเติมที่ใต้คอมเมนต์ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ แล้วก็ครูก็มีสรุปใช่ไหมครับ สรุปการสอบ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็คลิปติวต่างๆ นักเรียนมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะ น่าจะช่วยนักเรียนเตรียมตัวสอบได้อย่างสบายใจ โอเคนะครับ อุปมาอุปไมยมี 5 ข้อ 10 คะแนนครับ หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนได้ เอาไปช่วยให้นักเรียนสอบผ่านเนาะ เพราะว่าปีนี้ออกมาใหม่ไม่ได้ซับซ้อนครับ นักเรียนรู้แนวทางการตอบตามที่ครูสอนจะทำได้ ไว้เจอครูในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ